โอเคครับผม จุกกู จุกกู เชี่ย เนี่ย เสียงหยัง
มึงเฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังนะ
บ่เฮ็ดหยังดังซั่นน่ะ
เอ้า FC ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีคนดูสองคนด้วยนะ เดี๋ยวทำสกินแป๊บนึง แปลงสกินหน่อยละกัน ไม่ใช่ เดี๋ยวผมขอแปลงสกินแป๊บนึงนะ เซิร์ฟยังไม่เปิด เซิร์ฟเปิด 4 ทุ่ม เซิร์ฟเปิด 4 ทุ่มนู่น ธนวัฒน์ ละสัน FC ขอบคุณครับผม แล้วก็อันนี้โน 30 เราจะมาใส่เป็นแปลงสกินแก๊งกันนะ มีกี่อัน วันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 เอ้า อะไรวะเนี่ย กดผิด แล้วก็ 30 เลย ไป go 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 15 ลูกนะครับ โอเค ปกติไม่มีอะไร เฮ้ย โอเคครับ แล้วก็ แป๊บนึง ก็ปึ๊บ มาที่นี้ แล้วก็ 30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเค ครบ 11 11 ก๊อปปี้ชื่อมา กดคัดลอก แล้วก็ เอ้ย ผิด คัดลอก แป๊บนึงนะครับผม แป๊บนึงนะครับผม โอเค มาแล้ว แล้วก็ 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 กดปึ๊บ กลับ แล้วก็รูป เอารูป เอ้า ผิด เท่ กดผิด มาวางที่ตรงนี้ การแปลงสกินไม่ได้แปลงยากๆ ไม่ได้แปลงง่ายๆ ถ้าเกิดทำเป็นนะครับ แล้วก็กด Copy แล้วมาวาง เอ้ย ก็มาวางในนี้ เขียนวางทับ กดตกลง เช็คว่าไฟล์มัน 128 เฮ้ย กดผิด 152 โอเค โอ้ อันนี้น่าจะไม่ได้มั้งนะ 152 152 ไม่มีอะไร เข้าแอปไปเลย